อย่างนี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้มาพ้อกับ IVY กับสาวเอฟออนพรมื้อนี้แต่งตัวมาแบบเรียบร้อยได้พี่น้องผีคุ้มคอผีเด้เรียบร้อยเออชุดเรียบร้อยเรียบร้อย
ชุดเรียบร้อยบ่นี่
อันนี้คือชุดเรียบร้อย
นะ
พี่น้องข่อยมื้อนี้ข่อยมาแต่อุดรมาแต่อุดรแม่นบ่ <laughs> ตอนนี้ข่อยมาระหว่างทางข่อยเห็นรถแบบรถจอดเยอะมาก ทุกคนทุกคนรถจอดเยอะมาก แล้วมันก็เหมือนแบบ อะไรก็ไม่รู้นะเออ ทุกคนเห็นผู้ชายวิ่งไหมคะ <laughs> ทุกคนเห็นไหมคือรถมันจอดเยอะมากทุกคน ค่อยก็เลยแบบตื่นตาตื่นใจไม่รู้มีอะไรนะคะ ก็เลยจอดรถลงมาดูกับเขาบ้างแต่จอดรถไกลมากทุกคนผุนจอดรถอยู่ปลายพูนพี่น้อง จอดรถอยู่ผุน
มีแต่อีสุดเรียบร้อย
เออมิเตอร์สุดเรียบร้อยเขาก็สิว่า ไลซื้อมึง อันเด็ก มิเตอร์พูดเรียบร้อยพี่น้อง ปณิหาร จักมีงานอย่างโอ้ยมันเป็นงานของโรงพยาบาลหรือเปล่ามึง
ไม่ใช่
หรอ เพราะว่าอันนี้มันเป็นป้ายโรงพยาบาล
เขาก็ย่านรู้บักตกใจ
บอกยันตกหัวนี่ได้เนาะ
ถูกไหม
บัดนี้หานพี่น้อง <laughs> สุข่อยมาพ้องานอันนี้เบิ่งรถจอดอยู่เต็มสองข้างทาง มันล่อหน้าล่อตาล่อใจของสุข่อยแฮงสุข่อยก็เลยจอดรถแล้วก็ลงมาย่างชมเบิงว่า มันจะเป็นอะไร ระหว่างทางมีเรื่องเล่า ก็เลยแวะลงไปเลย แต่ว่าจะเป็นงานอย่างคือกันกับบ่รู้อุ้ยมึงข้ามมาเร็วๆ อย่าซนฉันเด้อ เห็นไหมมันจอดได้มันเข้าไปได้มึงนั่น เออ มันเข้าไปได้ มีเครื่องเล่นนะคะโอ้ยเราเอาถังแก๊สมาถังแก๊สมันหนักอยู่เด้อ ข้ามดีๆข้ามดีๆก็แล้วกันนะคะ มา เขาจัดงานอย่างวะ มันมีงานอะไรไม่รู้เว้ยแบบมั่ว หมามึงสิกินข้าวกับหยัง
เฝ้าไร่วังหลวงนาดี
เขาจัดงานอะไร50 ปีเหรอ
ครับแล้วก็ท่านหัวหน้า
จัดงานอะไรอ่ะ
ครับผมแล้วก็
เนี่ยเป็นที่ว่าการ
งานแข่งเรือ
งานแข่งเรืออย่างสิจัดตะหัวปีแท้สู
ครับผม
หลังตุลาแห้งบ่ ได้ไหม เขาก็มาเป็นที่ว่าการอำเภอเฝ้าไร่นะคะ แต่ว่าเพลงคือ ตื่นเต้น30 ปีอำเภอเฝ้าอ๋อเขาจัดงานครบรอบ30 ปีอำเภอเฝ้าไร่พี่น้องข่อยเห็นแล้วเออเสียงกะสิดังๆในเด้อเพลงมันดัง มื้อนี้17หรอ
ฟรีคอนเสิร์ตมือเนี่ยฟรี
มื้อนี้บ่มีแหมเมื่อวานนี้
8ฟรีคอนเสิร์ต
มันคอนเสิร์ตอะไรล่ะ
ประเพณีผูกเสี่ยว
มื้ออื่นน่ะดอกเหมย มื่นดอกเหมย มีเพลงเพื่อชีวิต บิมปิมชุติมา21 23เบียร์พร้อมพงษ์23มาบัก อุ้ย23น่ะมาได้นะเบียร์พร้อมพงษ์มื่นดอกเหมยมาดอกเหมยปะ ชมฟรีนะมึงมาดอกเหมยบ่มื่น
เอามันชมฟรีได้มันลด
ก็ชมฟรีไงก็ชมฟรีทุกงานนั่นแหละพรุ่งนี้เรามาดอกเหมยไหม นี่พี่น้อง เมื่อนี่คือแบบมา เมื่อวานนี่เดี๋ยว
มี
แมนเมื่อนี้เป็นประเภทนี้
คอนเสิร์ตด้วยนะ มีคอนเสิร์ตอยู่เด้
บอก
แมน
คอนเสิร์ตอย่าง แต่ว่าหมอลำซิ่งเมื่อวานนี่
แต่มันก็มี
เออ มีงานมีเครื่องเล่นนั่นโน่นนี่งานครบรอบ30 ปีพี่น้อง
สถาปนา
อ่ะเขาเอิ้นวันสถาปนาบ่ มันสิเป็นคอนเสิร์ตหยังวะ ไปเบิ่งสถานที่ก่อนว่ามันจื้นบ่ เมื่อคืนดูหมอลำเป็นยังไงบ้างครับเขาถาม คอนเสิร์ตผู้ใดเมื่อนี้ มีทุเรียน
ทุเรียน
มีทุเรียนด้วย มีในงานมีทุเรียนโอ้คือสิกินเหล้ามันกินทุเรียนบ่ได้แล้วเนาะ <laughs> มีทุเรียนนั่นโน่นนี่ ในงานก็จะมีอันนี้นะคะน้ำปั่น มีอย่างนี้ อันนี้เขาจะทำบาร์บีคิวอย่างสักอย่างนี่แหละสองข้างทางก็จะมีสินค้าให้เลือกมากมายนะคะ มีไข่ปิ้งมีลูกชิ้น มีปลาหมึกมีนั่นโน่นนี่แล้วก็นี่โน่นนั่นฝั่งนี้ก็มีบุฟเฟ่ขนมจีนด้วยนะคะเกาะสุกรคือเกาะอย่างอ๋อมาแต่ภาคใต้นนเดเธอเกาะสุกร ก็จะมี อันนั้นโน่นนี่นี่โน่นนั่นนะคะ เท่ากับมา มีสินค้าให้เลือกมากมายหลายสิ่งอย่างก็ว่าไป อันนี้ไก่ อันนี้ก็เป็นตะกินอยู่ด้วยเนาะอันนี้เป็น โตเกียว แห้ว ต้องเรียกสมหวังไหม <laughs> ต้องเรียกสมหวังมีแมลงทอดนานาจิตตัง <laughs> กินอยู่บ่ กินแมงอยู่บ่ มีมะม่วงน้ำปลาหวานนะคะ มีมะม่วงน้ำปลาหวานมีอันนี้ มี ซูชิ ซูชิอันนี้ขนมบ้าบิ่น ขนมบ้าบิ่นโอ๊ยเป็นตะกินอยู่ได้ละมึง50 บาท อันนี้ก็จะเป็นปูม้าดองนั่นโน่นนี่แมงกะพรุนแซลมอนของดองนะคะมีหอยนางรม แซลมอนมีหอยนางรม หมักเมา หมักเมาเหรอ น่ากินอยู่นะ มีอะไรอ่ะ เออ ก็จะมีของกิน ของกินอันนี้พามาเลาะเบิงของกินจ้าจะพามาเลาะเบิงของกินสองข้างทาง สองข้างทาง มันจืดแต่ดิเมือง
โอ้ยมึงอยากตกสูง นะจ๊ะ
แบบจื้นมาก มันแบบ ปิ้งปลาหมึก
ตื่นอยู่เด้
กุ้งทอดจืดแล้วเนาะมันเป็นขี้ดิน
มันเป็นสนามบิน
เป็นสนามหญ้าโอ้ยอันนี้ยำค่ะฝั่งนี้เป็นยำนะ
สนามบินแบบ
เกาลัด มะกอ แม่นบ่บ้านเฮาเอิ้นมะกอ เกาลัด นั่นโน่นนี่ โอ้มันมีงานอันนี้มื้อนี้อ๋อเฮามาพ้อพอดี
เที่ยว
เออมันเป็นงานสถาปนา 30 ปีมัน
มาเที่ยวก็จะ
จะพามาโอ้ยของกินเยอะมากทุกคนของกินแบบหลายเจ้าข่อยสิกินหยังบัดนี้ <laughs> สุดท้ายบ่มีแนวกิน แต่ลูกสาวคุณแม่
อยู่ทาง
เนาะ
เจดีย์
อันนี้อะไรอ่ะอันที่เอาไปซุป
ส่วนหนองหลวงตำบลเดียวเลยนะครับ
เขาจะเอิ้นอีหยังวะ เอิ้นอีหยังนะ
ที่อยู่ แยกๆออกไปหนองหลวงทั้งหมดนะครับ
เอิ้นบ่ถือ อันนี้ไส้กรอก
ครับสัมปทานได้หมดแล้วนะครับเรียบร้อย
ส่วนมากคนก็ขายๆคือกันเนาะ เฮ้ยอันนี้เป็นตากินเนี่ย
ไม่ต้องห่วงนะว่าจะไม่มีที่นั่ง
หมู
ครับใครไม่มีโต๊ะนะครับ ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะ
หมู
ครับแต่คิดว่าน่าจะครบ ครบครับครบ ถ้าทุกท่านมาครบทุกคนนะครับก็ค่ำคืนนี้น่าจะประมาณ 800 กว่าคน
เสียงเอาบ่เนี่ย มาเชล มาเชลมาจ้า
เราก็ 400-400 คนก็3,000 กว่านะครับเนาะ
อืม เอาสุดงานล่ะ
บาท20 บาท
สุดงานล่ะแม่
สุดแล้วเหรอ
สุดแล้ว คอนเสิร์ตอีหยังมื้อนี้ มีแบบบริจาคอะไรด้วยมีร้านสักลายด้วยนะคะทุกคนมีร้านสักลาย ต้มเส้น ก๋วยจั๊บ ขาหมูก๋วยจั๊บเส้นต้มเส้น
20 กันยายน
<laughs> นะน้อง ก็งวกคักอีหลีเด้อหันมาเบิ่งคักคัก
สุดท้ายเบะ
ร้านผัดหมี่เออ อันนี้อย่างนี้ขนมจีนเออมีบุฟเฟ่ขนมจีน บุฟเฟ่อันนั้นอะไรไอศครีมอันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือมีก๋วยเตี๋ยวเรือนำเด้มึง
กินอิ่มแล้วว่ะมึงอยากกินเองบอก
บ่ก็ยังอิ่มอยู่เฮาก็ย่างเบิ่งซะก่อนไง
แมน
อ๋อข้างหลังก็มี แมงทอด <laughs> อุ๊ยตัวหยังคือตัวใหญ่แท้มึง
โคตรด้วง
นี่ เนี่ย ด้วงอันนั้นบ่ตัวอิหยังวะคือตัวใหญ่แท้
ด้วงโกกงิ้ว
นกกรงงิ้วเหรอมันตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ อันนี้โกโก้ลาวา เออกูก็เดาเดาเด้น้ำลำไยมีน้ำผลไม้บักม่วงบักตองเออมีตับมียำเด้มึงมียำบักม่วงบักตอง
จากด้วงอีหยัง
ของกิน
ดูเป็นของ
ของกินหลากหลายมาก เฮาก็ไปนั่งโต๊ะจีนนำเขาเจ้าเฮาก็แจมนั่งโต๊ะจีนนำเขาเจ้าพู้นเด้
หมายถึงว่า
อืม
ถ้าคนมาคือจบเลยนะคะ
จบเลยป๊าดผู้ใดทาแป้งเย็น <laughs> กินแป้งเย็นเข้าปาก
งานนั่นน่ะคือจบเลย
เออ กินแป้งเย็นเข้าปาก เออเบิ่งเขาเป่าลูกโป่ง เป่าลูกโป่งเด็กน้อย อันนี้เล่นอะไรอ่ะ เขาเล่นมายากลเด้เมือง เขาเล่นมายากล เขาเล่นมายากล
มาอยู่นี่เนาะ
พูดอะ
มาแต่อุดร
พูดอะ <laughs> เห็นบ่รู้ว่ามีงาน
อะไรอ่ะ
<laughs>
ไปอุดรมา
มันบอกมาลำซิ่งแหละ
พอดีเห็นขับรถมาแล้วเห็น
เห็นป้ายก็เลยจอด
ของขึ้นหลายๆ
มื้อแลงบ่เป็นคอนเสิร์ตอะไรมื้อแลงนะ
คอนเสิร์ตมวนยังหมดขึ้นเนี่ย
แมลงแมลงก็มีบ่
มื้อแลงเป็นหมอลำซิ่งหรือเป็นมื้อแลงก็เป็นหมอลำซิ่งเหรอ
พวกนี้ดอกเมย
เออ
บัตร80
เอ้าไหนเขียนว่าชมฟรี
เขาลบออกเลยเขาติดสเปรย์ให้อยู่เขาที่เห็นอยู่บ่
เอาเหรอเขาให้เก็บบัตรบ่ เก็บบัตรก็มาได้อยู่มั้ง80 100เหรอโอ้ยเป็นแต่จื้นขี้ตมแท้
เอาบัตรไปขายตามบ้านหมดแล้ว
เอาเหรอ เดี๋ยวแต่บัตรหน้างาน120เหรอบัตรในหมู่บ้านหมดแล้ว
แต่หมอลำซิ่งก็เลิศแบบ ขึ้นเด็กหน่อยบักหลาย
เมื่อคืนนี่บอกอุ้ยบ่รู้คันบ่สันออกมาแหละ
กินตะกี้ให้ตรงนี้แล้วบัดนี้คนแบบสิลังกลับบ้าน
พอดีขับรถผ่านมาเห็นก็เลยแบบเอ้ามันเป็นงานอีหยังวะคือเวทีใหญ่แถมแต่ก็เลยจอดรถ
แล้วก็วันสุดท้ายเป็นเบียร์
เบียร์ชมฟรีไหมหรือว่าเบียร์คอนเสิร์ต น่าจะเสียเงิน แต่ว่าเขียนชมฟรีบทได้หนางาน
มาบ่
กูอยากมาเบิ่งดอกเหมย
มื้อใด
มื้ออื้อวันที่19ไงมื้ออื่น แต่ว่ามื้อนี้ลำซิ่งมันน่าจะขึ้นจากโมงเนี่ย
3 ทุ่ม
3 ทุ่มเขาจะไปอยู่ใส่จังสีของ3 ทุ่ม
กับมือ
กินเหล้าบาร์ก็ได้
เออ
อืม
สินั่งอยู่นี่บ่
ตกแนวโต๊ะออกมาอยู่โต๊ะ
นั่งนี่ไหมล่ะ
เพราะฝนมันตกทั้งวันไง
นั่งแบบชิลๆจิบคือไม่ต้องกินเมาก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวกูขับรถไม่ได้ <laughs> อย่าพากูกินเมาหลายแต่ละมื้อแต่
มึงก็ว่าจังสิล่ะอย่าเมา
ไม่เน้นเมาเน้นมวน
เอ
<laughs>
อ บ่เมาได้หั่น
สรุปนางบ่
เฮ้ย นางก็คือบ่เมาจักเทื่อ
เออ โอเค โอเคนั่งก็นั่ง
แต่ว่ายามใดเมื่อหากะรุ่น
หลุดลีลากลีเลียมือน่ะกับเมื่อบ่ได้ <laughs> มือน่ะ
ขึ้นกันภาพมาตั้งร้านกินกันเมาจนง่วงงานมาหาไม่ได้หลาย
อืม บ่
แต่บอกนะฮะ
แต่ประเด็นอ่ะรถจอดไกลมาก จอดข้างทางแหม
โอ้ยจะไม่ต้องใช้เล็งออกไปส่ง
จอดไกล
จอดริมถนนเลยนะ มันไม่เป็นอะไรใช่ไหม เออแต่ว่าก็ล็อกไว้เบิดแล้วล่ะวะ <laughs> คือแบบโอเคโอเค นั่งก็นั่ง ไปไปนั่งนั่ง